สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาที่วัดบางกระสอบนะครับ พามาชมท่าน้ำวัดบางกระสอบกัน ดีกว่าเนี่ยครับ เป็นป่าไม่ใช่เป็นชายเลน แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นู่นมีเรือใหญ่ด้วย พระประแดงครับ ฝั่งโน้นปากน้ำครับ โรงงานอุตสาหกรรมเยอะ บริษัทเยอะ แม่น้ำเจ้าพระยา นี่น้ำลด ช่วงนี้น้ำลด มีเรือด้วยครับ ฝั่งนี้ โอ้ เจอสะพานภูมิพลด้วยอยู่นู่น นู่นครับ บรรยากาศโอ้เย็นสบายมากครับ โอ้ตรงนั้นดูน่ากลัวนะ ต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ต้นปาล์มต้นอะไร นู่นครับโรงงานเยอะ เย็นสบายครับ เย็นสบาย วัดบางกระสอบ อันนี้อยู่ท่าน้ำของเขา เดี๋ยวจะพาไปชม วิหารเก่าด้วยครับ อยู่ในวัด